สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสาม นะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผม แอดมินก็ลงไปในกลุ่มนะครับผม ไลน์กลุ่มนะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม มีเลขลับสายด่วนนะครับผม สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม สำหรับงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม นะครับผม วิ่งรูด เก้า กับ แปด สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สามศูนย์แปด แปดสามหนึ่ง นะครับผม สำหรับ สามศูนย์ นะครับผม แอดมินก็เจาะข้ามไปนะครับผม มาเฉพาะตัวเด่นนะครับผม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ แปดแปด สำหรับ แปดแปด มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ แปดสามหนึ่ง มาในชุดวินนะครับผม แปดสามหนึ่ง ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบห้า สำหรับเลขในตารางนะครับผมตัวเด่นๆจะมี แปด สาม สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับผมจะยืดหนึ่ง แปด และก็สามนะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก กับหนึ่ง เก้า นะครับผม สำหรับ แปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แล้วก็แปดหกนะครับผม สำหรับสามนะครับผมจะมีสามสอง สามสี่ สามห้า สามหกกับสามเก้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ทีนึงนะครับผมสำหรับตัวเน้นนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมีหนึ่งศูนย์ แปดห้า แล้วก็สามเจ็ด เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง ห้าห้า แล้วก็สามสาม สำหรับ สามตัวนะครับผม เป็นห้าสี่เจ็ด หกหนึ่งเก้า ห้าแปดสี่ แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่สามห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งรูดแปดกับสามนะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่หนึ่งนะครับผมสำหรับตัวรองนะครับผมคือแปด สำหรับหนึ่งนะครับผมจะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมหนึ่งสี่หนึ่งสอง สำหรับแปดมีแปดหก แปดสี่ แปดสอง สำหรับสามมีสามเก้า สามหก สามสี่ สามห้านะครับผม สำหรับในชุดการระวังนะครับผมหนึ่งศูนย์ แปดห้าแล้วก็สามเจ็ด เบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับผม สำหรับสามตัวห้าสี่เจ็ด แปดหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สามห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ